สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาชัยทวีป วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรที่จะพาทุกท่านไปพบกับการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะกันนะคะ ค่ะ อยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าขั้นตอนการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะเป็นยังไง ตามดิฉันเข้ามาดูกันข้างในเลยค่ะ ค่ะและที่ยืนอยู่ข้างดิฉันนี่ก็คือคุณณสุวัชชัย ซึ่งเป็นปราชญ์ผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะแก่พวกเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้าค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะทราบว่า คุณน้ามีแรงบันดาลใจในการประกอบธุรกิจนี้อย่างไรคะ และประกอบธุรกิจนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับแรงบันดาลใจก็คือธุรกิจผลิตน้ำนี้คือเห็นคนอื่นเขาทำนี้จะไปได้ดีทุกคนครับผมแล้วก็ธุรกิจนี้ผลิตมายังไม่ถึงปีครับส่วนสาขาอื่นนี้ทำมานานแล้วครับผม
ค่ะ แล้วคุณน้าใช้ต้นทุนในการผลิตครั้งแรกเท่าไหร่คะ
ครับผลิตครั้งแรกก็คือซื้อแฟรนไชส์กับยี่ห้อติ๊กครับผมก็คืออยู่ที่สองแสนอุปกรณ์จะมีครบทุกอย่างก็คือพร้อมขายได้เลยครับ
ค่ะ ต่อไปแล้วก็จะไปพบขั้นตอนการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะกันค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณน้าคะอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าเรานี้คืออุปกรณ์อะไรคะ
ครับตัวนี้จะเป็นตู้แช่ไว้สำหรับเป็นสต็อกเวลาเราผลิตได้เยอะๆเราก็จะมาเก็บไว้ในตู้แช่นี้ครับผมเพื่อไม่ให้มันละลายครับผมเวลาลูกค้ามาเนี้ยเราจะได้พร้อมสต็อกออกจำหน่ายได้เลยครับ
ค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องซีลครับเดี๋ยวตามมาดูเครื่องซีลกันครับแล้วอันนี้จะเป็นเครื่องซีลเวลาเราปั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาซีลบรรจุแก้วแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปไว้ในสต็อกก็คือตู้แช่เราครับ
ค่ะแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำอะไรคะ
ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปั่นครับผมตัวนี้จะเป็นตัวหลักก็คือเป็นตัวผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะเลยครับผม
ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะมีอะไรบ้างคะ
ครับวัตถุดิบก็คือจะมีน้ำแข็งครับแล้วก็น้ำเชื่อมน้ำส้มคั้นที่เราคั้นเสร็จกรองเสร็จแล้วครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตเลยเนาะ
ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำไงคะ
ครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราเตรียมน้ำแข็งไว้เตรียมเทใส่ถังสองถังนะครับผมเอาถังที่สามเราเตรียมไว้ก่อนไว้ข้างๆรอปั่นเสร็จปุ๊บเราค่อยเทอีกทีหนึ่งครับน้ำเชื่อมเราก็จะใส่น้ำเชื่อมประมาณถังถังเล็กนี้ตามส่วนของน้ำส้มที่เขาให้สูตรมาครับต่อไปเริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมจะเริ่มเลยขั้นตอนแรกเอาน้ำเชื่อมน้ำแข็งเสร็จใส่ปุ๊บก็น้ำเชื่อมครับผมเทลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ น้ำแข็งเป็นก้อน
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะหลังจากปั่นเสร็จแล้ว
ครับปั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปแพ็คบรรจุใส่แก้วปิดฝาครับ
ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับผมก็คือบรรจุใส่แก้วครับ
ค่ะ ช่วยบรรจุให้ดูหน่อยค่ะ
ครับผม ได้อย่างนี้
ค่ะ คุณน้าคะแล้วการจัดจำหน่ายอย่างนี้ค่ะ จัดจำหน่ายยังไงคะ
ครับจะจำหน่ายจะมีลูกค้ามารับเองที่บ้านแล้วก็เราก็ไปส่งตามโรงเรียนด้วยครับบางส่วน
ค่ะแล้วขายในราคาเท่าไหร่คะ
ครับถ้ามารับอยู่ที่บ้านก็คือส่งแก้วละสามบาทครับผมแต่ถ้าวิ่งออกไปส่งข้างนอกก็จะอยู่ที่สามบาทห้าสิบถึงสี่บาทครับ
ค่ะแล้วรสชาติที่เป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้ารสชาติไหนบ้างคะ
ครับหลักๆก็จะเป็นน้ำส้มครับผม ก็จะมีน้ำ รสชาติอื่นก็จะมี อยู่สี่รสครับผมจะมีเผือกสตรอเบอรี่แคนตาลูปแล้วก็โกโก้ครับ
นี่ค่ะเผือกนะคะสตรอเบอรี่
ครับ
เป็นแคนตาลูปค่ะ
ครับ
นี่ก็คือโกโก้ค่ะ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณนานะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำส้มเกล็ดหิมะแก่พวกเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีคนอยู่ไหมคะ
รับอะไรดีคะ
เอาน้ำส้มห้าแก้วค่ะ แล้วก็ ที่เหลืออีกห้าแก้วเป็นผสมกันนะคะ
ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปหยิบให้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะ พี่คะคือถ้าหนูอยากได้แบบน้ำส้มอย่างเงี้ยค่ะไปทำโรงทานนี้ขายยังไงคะถ้าเป็นขายส่ง
ขายส่งแก้วละสามบาทค่ะ
แก้วละสามบาท
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าหนูทำโรงทานเดี๋ยวหนูมาหาพี่
ค่ะ
ในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที